ปลาขาวบ่ครับอยู่ในถุงนี่บ่ครับเบิ่งเลยนะครับ โอ้ โม ปลาว่านเอานี่บ่ครับนี่คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ยังอยู่กับช่องนุยชายหล่า พาลุยอยู่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่ง ประตูระบายน้ำนะครับ ห้วยกำแพง หรือว่าเขื่อนครับ ไปเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นจะเปิดประตูบ่
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me go. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I
โอ้โหพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง นี่น่าจะวนน้ำเข้าไปไซอีกบ่ บ่มั่นใจครับนี่ ครับเป็นประตูระบายน้ำนะครับ ฝั่งทางพ้นจะเป็นสปป.ลาวนะครับ เป็นแม่น้ำโขงครับข้างหน้านะครับนี่ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าครับพี่น้อง สูบน้ำออกได้นะครับ นี่ครับพี่น้องเลย ฝั่งทางนั้น เป็นสปป.ลาวนะครับผม น้ำโขงกั้นนะครับนี่ โอ้พี่น้อง ความอลังการงานสร้าง โอ้ โอ้ปิด ได้ป่ะครับ โอ้ ปลายังครับ โอ้เพิ่นปิดเขื่อนหรือเปล่าครับ
บ่ได้ปิดนะเพิ่นเปิด
เปิดอยู่โอ้
เปิดตามบาน
ปลาขาวป่ะครับอยู่ในถุงนี่ป่ะครับเบิ่งเลยนะครับ
โอ้เอาลงครับเปิดเด้อ
โอ้ โม ปลาว่านเอานี่บ่ครับนี่
แม่น
อืม
แต่เช้ามันบ่ค่อยขึ้นปานใด
โอ้ ปลาน้ำโขงนี่เนาะ โอ้น้องนะ ปลาอันนี้เขาเจ้าเอิ้นปลาอย่างปลานางบ่ครับนี่
พวกอันปลานางนั่นแหละปลาแล้วก็ ผู้ลาวก็เอิ้นปลาขบแหน่ปลานาง
โอ้ปลาคบตัวใหญ่ขนาดครับเนาะ ไปมก โอ้ หว่านแหนะครับเบิ่ง โอ้น้ำเพิ่นเปิดอยู่ครับนี่
เจ้ามาเอาแต่เช้านะ
โอ้ มีคนมาหว่านหลายแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ปลา
มาสวยแล้ว หิวข้าวเลย
<laughs> เที่ยงกว่าละ โอ้ตัวนั้นเพิ่นเอาไว้เฮ็ดสูบน้ำออกบ่ครับอันน่ะ
แม่นครับ
โอ้เวลาน้ำโขงมันยูมันระบายบ่ทันต้องเอาตัวนั้นสูบออกแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ น้ำจะวนออกไปทางบนแล้วครับ ไหลลงไปน้ำโขงคือเขา
เพราะว่าข้างเทิงจั่งบ่ได้ท่วมสวนยางสวนนาเขาเจ้า
โอ้ โอ้เขาเจ้าคำนวณไว้แล้วเนาะ ตอนมันขึ้นนี่มันขึ้นหัวใส่นี่ครับ
โอ้
ท่วมนี่เลยบ่ครับนี่
บ่ฮอดบักนี่ล่ะ
ฮอดบักแตนบ่ครับ
แม่นบักไอ้
โอ้
ต้นอันนั้นน่ะ บักแต่
เขาว่าฝน
มงเหล็กน่ะ
โอ้เขาว่าฝนสิมาอีกอยู่รอบนี้
โอ้ มันขึ้นสุด บางยานี่ฮอดนั่นล่ะฮอดเหล็กนั่นล่ะ
โอ้
มันหลายอยู่แต่มันหวานบ่เมื่อย
มันเลิกบ่ครับนี่
เลิกอยู่ครับ
โอ้
ประมาณ8 เมตร9 เมตร
โอ้ อยู่บ้านนี่บ่ครับ
ผมบ่
ครับ
นี่อยู่บ้านไทยเชียง
อัน ฝั่งลาวบ้านนะครับเจ้าเอิ้นบ้านหยังครับ
บ้าน
ครับ
เรือขาวนี่
ครับ
มันมี ติดกันเด้ ตัวนี้บ้านสินไส้
โอ้บ้านสินไส้ครับทางนั้น
มาถัดมานี่ก็บ้านขะเย้าลงไปนี่ก็บ้านพะนา
อ๋อ ฝั่งลาว โอ้บ้านขะยามันที่ตรงข้ามกับบ้านนั้นห้วยดอกไม้นั่นบ่ครับ
นี่
พี่น้องน้ำโขงกัน เรือขาวเป็นเรือเจ้าหน้าที่เขาเจ้าบ่
แม่นเขาว่างกัน
โอ้
เพราะว่า ของมันบ้านไล่เล่า
อ๋อครับ โอ้เพิ่นหวานป่าได้หลายขนาดครับพี่น้องเลย ครับครับ <laughs> โอ้ เวลาน้ำมันระบายท่านก็ได้สูบน้ำไปทางคนครับ มันจะไหลวนลงมาทางนี้ ไหลสู่แม่น้ำโขง น้ำผมก็เปิดประตูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพายากไปเบิ่ง ฮ้อนขนาดเลย ปากมันได้หลายขนาดเลย มากับรถคู่ใจครับนี่ โอ้นี่ประตูมันเปิดไว้อยู่ครับ เปิด3 บาน นั่นแหละครับพี่น้องนะ ถ้า น้ำท่วมหน้าเข้าชาวบ้านเพิ่นจะ สูบออกน้ำจะวนไหลลงทางพุ่นแล้วครับผม ไหลลงไปพุ่นแล้วครับน้ำโขง โอ้นี่เพิ่นเปิดประตูไว้นะครับนี่ โอ้เปิด3 บาน โอ้นี่ก็เปิดไว้ โอ้นี่ก็เปิดไว้นะครับ เปิด4 บานครับ1 2 3เปิด4 บานทั้งหมดมี6 บาน พี่น้อง ฮ้อนขนาดครับพี่น้อง โอ้ แม่น้ำสองสี น้ำห้วยไหลลงมา ใส่กับน้ำโขงครับนะ เป็นน้ำข้นครับเป็นแม่น้ำสองสีเลยครับนี่ นะพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ผมพาเข้ามาชม ประตู ระบายน้ำ ห้วยกำแพงนะครับ อยู่บึงกาฬบ้านเฮานะครับพี่น้อง โอ้มีสวนยกสวนยางนะครับ เวลาน้ำขึ้นนะครับ น้ำจะท่วมนาท่วมสวนนะครับเพิ่นจะได้สูบ มีโรงสูบ น้ำนะครับ สูบแล้วก็วนน้ำไปทางหมดแล้วครับ อันนี้ผมจอดเทื่อแรกนะครับ ลงสู่แม่น้ำโขงแล้วครับบัดนี้ นะครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมจะพาไปเบิ่งทางตัดใหม่ กับจะพาไปเบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับพี่น้อง นะครับ เดินทางเลยฮ้อนขนาด โอ้